โรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมกรุงเป็นหนึ่งในถาวรวัตถุที่ระลึกเมื่อคราวเฉลิมพระนคร 150 ปี ซึ่งหม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤดากร ทรงออกแบบอาคารศาลาเฉลิมกรุงในรูปแบบสากลสมัย ตัวอาคารมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสูงตระหง่านมั่นคงตามแบบตะวันตก ในขณะเดียวกันก็เปิดเนื้อที่กว้างขวางไว้ภายในโดยไม่มีเสามาบังตา ส่วนประกอบอื่นเช่นผนังประตูบานพับ ยังเน้นถึงความปลอดภัยของผู้ที่เข้าไปชมภาพยนตร์เป็นสำคัญ จัดเป็นอาคารที่ทันสมัยที่สุดของเอเชียในขณะนั้น ปัจจุบันศาลาเฉลิมกรุงได้ยกระดับสู่โรงมหรสพสากล ที่โดดเด่นคือจัดการแสดงโขนในลักษณะประยุกต์ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะไทยไปสู่สากล สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน